สถานีวิทยุมก.ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ต่อจากนี้ไปท่านจะได้รับฟังรายการห้องสนทนามก.ดำเนินรายการโดยทีมงานสถานีวิทยุมก.
ฟังวิทยุ มก.แล้วได้ความรู้
ทั้งเรื่องการเกษตร เรื่องสุขภาพ อยากฮื้อหมู่เฮาชาวเหนือ
ฟังกันนักนักเจ้า
กะมีทุกเรื่องราวเกี่ยวกับการเกษตร
วัฒนธรรมท้องถิ่นมาร่วมกันร่วมมือพัฒนา
การเกษตรไทยเด้อพี่น้องเด้อ
รายการดีมีสาระ
พัฒนาเราชาวเกษตรได้
รายการพันนี้คนใต้ชอบจัง
พวกเราเป็นแฟนตัวจริงของสถานีวิทยุมก.ฟังแล้วได้ความรู้ได้เพื่อนทางอากาศด้วยค่ะ
เรารักวิทยุมก.นะคะ
สถานีวิทยุมก.สถานีวิทยุเพื่อการเกษตรและบริการสาธารณะเรามุ่งมั่นให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
เปิดมุมมองใหม่กับหลากหลายแนวคิดแลกเปลี่ยนภูมิปัญญาวิถีชีวิตผสมผสานเป็นนวัตกรรมความรู้อันล้ำค่าส่งตรงจากทุกภูมิภาคผ่านช่องทางสนทนาในรายการห้องสนทนามก.เราติดอาวุธทางปัญญาเพื่อคุณพัฒนาคุณภาพชีวิต
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมคะกลับมาพบกันในช่วงของรายการห้องสนทนามก.อยู่เป็นเพื่อนท่านผู้ฟังทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดีนะคะ 13:05 น.ถึง 13:30 น.ทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทั้ง4ภูมิภาคพร้อมกันทั่วประเทศออนไลน์ทั่วโลกนะคะกับทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วันนี้แสงเทียนเนียมทรัพย์รับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะก็คงจะอยู่พร้อมกับทีมงานจากคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะวันนี้ท่านผู้ฟังที่สนใจเรื่องราวเกี่ยวกับการตรวจสอบย้อนกลับสินค้าเกษตรนะคะก็ติดตามกันได้ในช่วงนี้รวมถึงเรื่องของโครงการต่างๆนะคะ ที่จะเกิดประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังครอบครัวมก.กันค่ะก็คงจะมีหลายเรื่องนะคะโดยเฉพาะเรื่องของ ความคืบหน้าของโครงการนะคะตอนนี้สามารถจะติดต่อ วิทยากรกันได้แล้วใช่ไหมคะเบอร์โทรศัพท์ 081 78 081 724 0373 นะคะ 081 724 0373 นะคะก็เป็นวิทยากรที่จะมาพูดคุยกับพวกเรานะคะครอบครัวมก.ของเรา ทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทั้ง4ภูมิภาคพร้อมกันทั่วประเทศออนไลน์ทั่วโลกในวันนี้ค่ะกับทีมงานนะคะของคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ซึ่งช่วงนี้ท่านผู้ฟังครอบครัวมก.เราที่รับฟังทางภาคกลางก็วิทยุมก.บางเขนกรุงเทพ AM 1107 กิโลเฮิรตซ์ภาคเหนือมก.เชียงใหม่ AM 612 กิโลเฮิรตซ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมก.ขอนแก่น AM 1314 กิโลเฮิรตซ์และภาคใต้มก.สงขลา AM 1269 กิโลเฮิรตซ์หรือรับชมทั้งภาพและเสียงผ่านเว็บไซต์นะคะ www.radio.ku.ac.th www.kurplus612.com www.kurplus1314.com และ www.kurplus1269.com หรือจะไป Facebook Live สถานีวิทยุมก.แล้วก็ YouTube ไปช่อง KU Radio Thailand นะคะวันนี้แสงเทียนเนียมทรัพย์มาพร้อมกับท่านอาจารย์ กรกฎมาลัยวันนะคะท่านก็เป็นนักวิทยาศาสตร์เกษตรประจำโครงการตรวจสอบย้อนกลับสินค้าเกษตรคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่อยู่ในสายกับเราแล้วล่ะค่ะสวัสดีค่ะท่านอาจารย์กรกฎค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะก็มาคุยกันเห็นว่าอาจารย์มีหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของ ความก้าวหน้าของโครงการตรวจสอบย้อนกลับสินค้าเกษตรนะคะมีความก้าวหน้าอย่างไรแล้วก็มีโครงการอื่นๆด้วยโดยเฉพาะที่เชียงใหม่เรานะคะเป็นโครงการเกี่ยวกับการท่องเที่ยวล่ะค่ะอาจารย์คะนะแล้วก็มีการทำงานร่วมกันกับสมาพันธ์เกษตรกรรมยั่งยืนที่เชียงใหม่มีโครงการหลายโครงการเหมือนกันที่อยากจะเล่าสู่กันฟังโดยเฉพาะเกษตรกรท่านผู้ฟังครอบครัวมก.เราทั่วประเทศในช่วงนี้เชิญค่ะท่านอาจารย์กรกฎค่ะ
อ่า ใช่ครับ ผมก็ไม่ได้เจอกันนานนะครับที่แกงเกียงหลังจากปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จากปีที่แล้วนะครับที่ทางผมได้แนะนำหน่วยตรวจสอบย้อนกลับสินค้าเกษตรของคณะเกษตรนะครับ
ค่ะ
ตอนปีที่แล้วเนี่ยหน่วยของเราเนี่ยระบบยังเป็นการบันทึกข้อมูลตรวจสอบย้อนกลับของกลุ่มพืชอยู่นะครับเป็นพืชไร่พืชสวน ไม้ผลพืชผักนะครับมาในปีนี้นะครับเรามีการพัฒนาระบบต่อเนื่องนะครับในส่วนของที่เป็นปศุสัตว์ ประมงแล้วก็เป็นแมลงนะครับเพื่อนำร่องสำหรับเกษตรกรรายย่อยนะครับที่มีการผลิตจำนวนไม่มากนะครับเพื่อที่ เขาจะได้มีความมั่นใจว่ากระบวนการผลิตที่ทำที่ดีอยู่แล้วเนี่ยสามารถบอกต่อให้กับผู้บริโภคได้นะครับปีนี้ในส่วนของปศุสัตว์เนี่ยเราเริ่มจากสัตว์เคี้ยวเอื้องนะครับก็จะเป็นในกลุ่มของวัวเนื้อและวัวนมนะครับในส่วนของสัตว์ปีกก็จะเป็น ไก่ไข่กับไก่เนื้อนะครับแล้วก็ในส่วนของประมงก็จะเป็นมีปลานิลปลากระพงน้ำจืดปลาเพี้ยปลากดคังแล้วก็กุ้งก้ามกรามนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของแมลงก็จะเป็น ผึ้งนะครับแล้วก็ผึ้งจิ๋วกับชันโรงนะครับเหตุผลที่ว่า ทำไมสัตว์เหล่านี้ถึงเป็น นำร่องของตัวระบบบันทึกข้อมูลของหน่วย a c t r a c e นะครับเนื่องจากว่า คณาจารย์ของคณะเนี่ยมีการทำงานวิจัยเกี่ยวข้องกับกระบวนการผลิตของ สัตว์เหล่านี้นะครับเราก็เห็นว่าเครือข่ายของอาจารย์เกษตรกรเนี่ย มีการบันทึกและมีการปฏิบัติ ตามขั้นตอนที่เป็น หลายๆอย่างนะครับเป็นการ พัฒนากระบวนการผลิตของตัวเกษตรกรเองเนี่ยเราก็เลยอยากนำระบบตัวนี้มาช่วยส่งเสริมเกษตรกรในกลุ่มนี้นะครับให้สามารถ ใช้งานระบบตรวจสอบย้อนกลับได้ดีขึ้น นะครับแล้วก็อย่างที่แสงเทียนเกริ่นไว้ว่า ทางหน่วยมีโครงการเกี่ยวกับเรื่อง การท่องเที่ยวนะครับจริงๆโครงการเขาชื่อ Gastronomy Tourism ลานนา Gastronomy คิดถึงเชียงใหม่นะครับ
ค่ะ
เป็นโครงการที่ เกี่ยวกับการพัฒนาเมืองเชียงใหม่ให้เป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอาหารล้านนาแบบใหม่ นะครับทีนี้ในส่วนของโครงการเนี่ยจะมีการทำงานกันหลายๆคณะนะครับแล้วก็แบ่ง
ค่ะ
ขั้นตอนหลักๆเนี่ยออกเป็น3ส่วนก็คือในส่วนของต้นน้ำกลางน้ำและส่วนของปลายน้ำ ซึ่งคณะเกษตรเนี่ยเราดูแลในส่วนของต้นน้ำก็คือการผลิตวัตถุดิบทางการเกษตรเพื่อนำมาผลิตเป็นอาหารนะครับ และโครงการเนี่ยต้องการนำร่องโดยการนำวัตถุดิบที่อาจารย์ได้มีการทำงานวิจัยนะครับเพื่ออาจจะเป็นในส่วนของพัฒนาคุณภาพของวัตถุดิบนะครับหรือว่าเป็นการ ลดต้นทุนในการผลิตของเกษตรกรเนี่ย เป็นวัตถุดิบนำร่องนะครับซึ่งโครงการวิจัยเหล่านี้ก็ไม่ว่าจะเป็น น้ำนมคุณภาพนะครับ ไข่ไก่อารมณ์ดีนะครับ ไก่พื้นเมืองประดู่หางดำนะครับผึ้งจิ๋วชันโรงนะครับน้ำผึ้งดอกกาแฟนะครับหรือว่าอาจจะเป็นการวิจัยเกี่ยวกับผักพื้นบ้านเช่นผักเชียงดานะครับหรือว่าเป็น ผักตลาดหน่อยก็จะเป็นมะเขือเทศเชอรี่เนี่ย นำมาเป็นวัตถุดิบของโครงการฉะนั้นระบบตรวจสอบย้อนกลับของ a c t r a c e เอง ก็เลยนำวัตถุดิบเหล่านี้นะครับมาเป็น ตัวอย่างนำร่องในการบันทึกข้อมูลเข้าสู่ระบบครับ
ค่ะ ก็ตอนนี้ดำเนินการแล้วใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ครับจริงๆดำเนินการตั้งแต่ปีที่แล้วครับแต่ทีนี้เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดเนี่ยทำให้การทำงานของคณะทำงานเนี่ยจะค่อนข้างลำบากนะครับเพราะว่าในส่วนของคณะเกษตรเองเนี่ยเราจะต้องลงไปติดตามดูกระบวนการผลิตของเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการจริงๆว่ากระบวนการผลิต
ค่ะ
ที่ได้เนี่ยมีความปลอดภัยและสามารถผลิตวัตถุดิบที่มี สาร บางอย่างนะครับที่มีประโยชน์ทางด้านสุขภาพเนี่ยตรงตามที่ทางอาจารย์ต้องการและสามารถช่วยให้ผู้บริโภคนะครับอย่างตอนนี้ เทรนด์ที่มาแรงก็คือทานอาหารเป็นยานะครับไม่ได้ทานยาเป็นอาหารเนี่ยเราก็เลยมองว่า งานวิจัยวัตถุดิบกลุ่มนี้สามารถนำมาส่งเสริมต่อยอดเป็นการท่องเที่ยวเชิงอาหารได้ไม่พอแล้วยังเป็นการส่งเสริมอาหารสุขภาพด้วยครับ
ค่ะโดยเฉพาะ <laughs> ที่ขึ้นชื่อตอนนี้นะคะฟ้าทะลายโจรเนาะขิงกระชาย แล้วก็แม้กระทั่งที่อาจารย์พูดถึงเมื่อกี้ก็คือเรื่องของผักเชียงดาใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
ก็ ค่ะก็
ทีนี้เหมือนที่เราเข้าใจว่าจริงๆ ฟ้าทะลายโจรครับเป็นการป้องกันรักษาโรคโควิดเนี่ยนะครับแต่ว่าบางคนเนี่ยเราอาจจะเดินไปว่าโดยทั่วไปถ้าหากไม่มีโควิดเนี่ยเราก็อาจจะเป็นทั้งเบาหวานความดันไขมันในเส้นเลือดซึ่งจริงๆกลุ่มโรคเหล่านี้ครับโดยเฉพาะที่เป็นมะเร็งนะครับ มะเร็งเนี่ยก็เป็น ปัญหาหลักๆเลยที่ทำให้คนเสียชีวิตซึ่งมีอาหารหลายๆชนิดนะครับก็จะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับที่ช่วยให้ผู้บริโภคเนี่ย จริงๆเราควรจะกังวลไปทุกโรคต่างๆเหมือนกันนะครับโควิดก็อันตรายแล้วแต่ว่าการบริโภคในการโรคอื่นๆเนี่ยก็ยังเป็นสิ่งสำคัญอยู่ที่ทุกคนต้องใส่ใจและดูแลสุขภาพของตัวเองครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นอาหารสุขภาพด้วยนะคะผักพื้นบ้านพื้นเมืองของเราตอนนี้ต่อยอดแล้วนะคะเป็นอาหารที่มีประโยชน์ทางยาด้วยนอกจากกินเป็นอาหารนะคะตอนนี้ก็ได้รับความนิยมจากผู้บริโภคกันมากขึ้นนะคะแต่ก็เป็นเน้นเรื่องอาหารที่มีความปลอดภัยนั่นเองค่ะอันนี้คือกลุ่มที่เราต้อง ศึกษาวิจัยเพื่อเป็นวัตถุดิบที่จะป้อนไปสู่เรื่องของการต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์เรื่องของอาหารให้เป็นยาด้วยนะคะแล้วก็เป็นการท่องเที่ยวเชิง ในเรื่องของ การท่องเที่ยวเรื่องของอาหารด้วยนะคะอยากให้อาจารย์เล่าถึงนอกจากต้นน้ำแล้วกลางน้ำปลายน้ำนี่มีการต่อยอดยังไงเพิ่มเติมไหมคะเกี่ยวกับโครงการ Gastronomy Tourism ลานนาเนี่ยนะคะแล้วก็ คิดถึงเชียงใหม่ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ครับผม
ค่ะ
ในส่วนของกลางน้ำนะครับก็จะเป็นในส่วนของ ทางกลุ่มงานวิจัยนะครับจะเป็นทางด้าน พุทธายนะครับเขาก็จะทำการวิเคราะห์นะครับมันจะเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งที่จะนอกเหนือจากทางฝั่งที่คณะเกษตรดูแลอยู่นะครับอันนี้
ค่ะ
คาดว่านะครับเขาจะมาประชาสัมพันธ์ให้ในช่วงท้ายๆโครงการนะครับเพราะว่า จุดสุดท้ายของโครงการเนี่ยคือเราต้องการให้เกษตรกรที่มีการผลิตที่ดีและปลอดภัยนะครับได้พบโดยตรงกับร้านอาหารที่ต้องการวัตถุดิบ นะครับจากนั้นก็เขาก็อาจจะมีการทำสัญญานะครับซึ่งจริงๆเนี่ยมันเป็นโครงการนำร่องนะครับเพราะว่าเกษตรกรหลายๆรายนะครับที่ทำการผลิตเนี่ยมีวัตถุดิบในมือเนี่ยที่มีคุณภาพและมีคุณค่าเนี่ยอยู่หลายอย่างเพียงแต่ว่าตัวโครงการนำร่องนะครับเราเลือกแค่ตัวเนี้ยเป็นตัวนำร่องก่อนนะครับยกตัวอย่างเช่น เมื่อวันก่อนนะครับผม ลงพื้นที่ติดตามนะครับไก่ประดู่หางดำเชียงใหม่นะครับไปกับอาจารย์มนตรี เอกปัญญาของภาควิชาสัตวศาสตร์และสัตว์น้ำนะครับปรากฏว่าในฟาร์มของเกษตรกรเองเนี่ยนอกจากไก่ประดู่หางดำเนี่ยเขาก็มีการเลี้ยงไก่ดำนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเราไม่ติดปัญหาเรื่องโควิดนะครับนักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ย ตลาดใหญ่ของกลุ่มนี้ นะครับซึ่งกระบวนการผลิตเนี่ย เราก็ทำด้วยความปลอดภัยเหมือนกับทำงานวิจัยของอาจารย์อย่างนี้ครับเราก็มองว่าถ้าร้านค้าได้พูดคุยกับเกษตรกรแล้วมีการพูดคุยต่อยอดถึงวัตถุดิบ นะครับมันจะเป็นการเพิ่มมูลค่าและเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร โดยเฉพาะ เกษตรกรเนี่ยเราพยายามแนะนำให้มีการรวมกลุ่มในพื้นที่ในชุมชนนะครับเพื่อสร้างความเข้มแข็งก็สามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ครับ
ค่ะตอนนี้ก็ดำเนินการแล้วนะคะหมายถึงว่าเชื่อมโยงปลายน้ำนี่คือเรื่องของการตลาดใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ครับ
อืม
เนื่องจากตัวโครงการนะครับเราจะมีอีกทีมนึงเนี่ยเขาออกแบบเมนูอาหาร โดยใช้วัตถุดิบที่ทางคณะเกษตรเป็นคนดูแลครับ
ค่ะ
ทีนี้อาหารที่ออกมาเนี่ยอาจจะเป็นอาหารที่หน้าตาไม่เหมือนกับที่เราเคยรับประทานทั่วไป แต่จะเป็นอาหารที่ไว้สำหรับต้อนรับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะครับอาจจะเป็นอาหารที่เป็นอาหารฝรั่งเศสแต่ใช้วัตถุดิบจากทาง จังหวัดเชียงใหม่เป็นตัวชูโรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็รอติดตามอยู่ว่าในช่วงปลายปีที่เขาจะออกมาอาจจะเป็นอีเวนต์อะไรต่างๆนานา ซึ่งช่วงนี้ทำได้ยากนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าจริงๆเนี่ยวัตถุดิบที่เป็นพื้นบ้านของเราครับเวลาเราแปรรูปแล้วกลายเป็นอาหารอาจเป็นอาหารต่างชาติเนี่ยจริงๆมันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับนักท่องเที่ยวหรือแม้แต่ว่า คนในพื้นที่เองเนี่ยก็ไม่เคยได้ลองเรียนรู้ว่าจริงๆวัตถุดิบเราเนี่ย สามารถต่อยอดไปได้ขั้นสูงยิ่งขึ้นครับ
อืมค่ะเหมือนกับเป็นการเพิ่มมูลค่าสินค้าทางการเกษตรของเราอย่างนี้ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ครับผม
ค่ะให้กับตรงกับความต้องการของผู้บริโภคนะคะโดยเฉพาะเรื่องของ ไปเชื่อมโยงกับเรื่องของการท่องเที่ยวไปด้วยเรื่องอาหารนะคะโดยเฉพาะทางภาคเหนือนี่อาหารขึ้นชื่อเยอะมากเลยนะคะถ้าพูดถึงอาหารพื้นเมืองของภาคเหนือนี่อย่างเพลงกินของอาหารของกินเมืองคนเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่คุณจรัญมโนเพชรร้องนี่ก็เยอะมากหลายเมนูนะคะแต่ว่าอันนี้เราจะไปเชื่อมโยงให้กับ ตรงกับผู้บริโภคในเรื่องของคนต่างชาตินะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการที่น่าสนใจ อันนี้เริ่มโครงการกันแล้วใช่ไหมคะอาจารย์คะแล้วก็จะเชื่อมโยง ปกติเนี่ยช่วงวันที่1ช่วงปลายปีของทุกปีนี่ก็จะเป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวเข้ามาที่เชียงใหม่ภาคเหนือ ซึ่งช่วงอากาศหนาวเย็นอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จะได้ในเรื่องของกลุ่มนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ แล้วก็ทราบว่าตอนนี้ทาง รัฐบาลเองก็จะให้วันที่1พฤศจิกายนนี้นำร่องในเรื่องของการเปิดประเทศด้วยนะคะ เชียงใหม่เราก็อาจจะมี เขาเรียกว่าโครงการเชียงใหม่แซนด์บ็อกซ์นะคะที่จะร่วมโครงการนี้ด้วยนะคะ เรื่องของโครงการ Gastronomy Tourism แล้วก็ลานา Gastronomy คิดถึงเชียงใหม่นี่อาจจะเข้ามาเชื่อมโยงตรงนี้นะคะ ถ้าสถานการณ์โควิดดีขึ้นใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ครับผมเราก็คาดหวังว่าสถานการณ์อยากให้ดีขึ้นโดยเร็วนะครับ
ค่ะค่ะ ก็เป็นโครงการที่น่าสนใจนะคะ อันนี้มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ คณะเกษตรศาสตร์เราก็ร่วมที่จะเอางานวิจัยเกี่ยวกับ งานทางด้านเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นวัตถุดิบที่จะผลิตอาหารให้กับนักท่องเที่ยวนั่นเองนะคะ อีกโครงการหนึ่งที่อาจารย์อยากจะเล่าให้ฟัง เห็นว่าเป็นโครงการที่ทางคณะเกษตรศาสตร์เราร่วมกับสมาพันธ์เกษตรกรรมยั่งยืนเชียงใหม่ เป็นโครงการอะไรเหรอคะอาจารย์คะ
จริงๆตัวนี้นะครับเป็นเรากำลังเริ่มทำงานร่วมกันเมื่อไม่นานนี้นะครับเนื่องจากว่าก่อนหน้าเนี่ยผมได้ไปอบรมเป็นผู้ตรวจแปลงนะครับของ
ค่ะ
การรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วมนะครับเขาจะเรียกว่าเป็น SDG PGS นะครับแล้วก็จากการที่เราไปร่วมเรียนรู้เป็นผู้ตรวจแปลงเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกันถึง แนวทางการทำงานของเครือข่ายสมาพันธ์เกษตรกรรมยั่งยืนเชียงใหม่จริงๆมีทุกจังหวัดนะครับลำพูนลำปางเนี่ยมีหลายจังหวัดอยู่เป็นกลุ่มที่พยายามผลักดันในส่วนของการผลิตวัตถุดิบ เกษตรอินทรีย์นะครับทีนี้พอไปพูดคุยกันเนี่ยทางโดยปกตินะครับทางหน่วยงานของ a c t e เนี่ยก็จะทำงานร่วมกับห้องปฏิบัติการกลางคณะเกษตรศาสตร์นะครับเราก็จะมีการ สุ่มตัวอย่างหรือว่าเกษตรกรที่สนใจอยากตรวจตัวอย่างว่ามีสารพิษตกค้างหรือเปล่านะครับก็จะส่งมาตรวจได้ที่คณะเนี่ยทีนี้ในหน่วยงานนะครับเราก็จะมีเหมือนเป็นงบประชาสัมพันธ์นะครับที่จะส่งเสริมให้เกษตรกรที่มีการผลิตที่ดีเนี่ยลองส่งตัวอย่างมาตรวจนะครับทีนี้เราก็เลยมองว่าในการที่เกษตรกรที่สนใจจะมีการรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วมเนี่ย ถ้าหากเกษตรกรกลุ่มนี้อยากจะยื่นขอรับรองแปลงนะครับเราก็เลยแนะนำกับทาง สมาพันธ์ว่าเราลองมาทำงานร่วมกันดู หรือเปล่านะครับว่าเขาลองส่งตัวอย่างสินค้าของเกษตรกรที่เขาจะต้องลงไปตรวจแปลงเนี่ย มาตรวจที่คณะเกษตรนะครับว่าเกษตรกรกลุ่มนี้มีการคนเนี้ยเป็นรายคนเนี่ยมีการผลิตที่ปลอดภัยแล้วก็พอสุ่มตรวจมาแล้วไม่เจอเนี่ยก็สามารถนำผลการตรวจตัวอย่างเนี่ยมาประกอบให้กับคณะกรรมการกลั่นกรองได้ว่าแปลงเนี้ย พร้อมแล้วที่จะเข้าสู่ระยะปรับเปลี่ยนในการเป็นแปลงรับรอง มาตรฐานเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วมนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นแบบเราทำโครงการแตะมือกันอยู่ว่าเราจะทำงานแบบนี้นะครับเหมือนตัวสมาพันธ์เองเนี่ยเขาก็มีแผนว่าอยากให้จังหวัดเชียงใหม่นะครับเป็นเมืองหลวงของเกษตรอินทรีย์
อืม
ครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่ามันก็จะมีเครือข่ายทางนี้เยอะนะครับซึ่งตัวมาตรฐานตัวเนี้ยมันจะมีข้อดีตรงที่ว่า ปัญหาหลายๆอย่างของเกษตรกรบ้านเราเนี่ยก็คือ ไม่มีเอกสารสิทธิ์ในที่ดินนะครับในการที่จะไปขอมาตรฐานอาจจะเป็นมาตรฐานเกษตรอินทรีย์เลยหรือว่าจะเป็นมาตรฐาน
อืม
GAP เนี่ยทำได้ยาก
ค่ะ
นะครับซึ่งอันนี้ก็จะไปสอดคล้องกับการทำงานของตัว Actrace เองที่เราก็มุ่งเน้นไปกลุ่มเกษตรกรรายย่อยที่อาจจะยังไม่พร้อมในการขอรับรองมาตรฐานที่สูงขึ้นอย่างเช่น GAP นะครับหรือว่าเป็น PGS แต่ตัว Actrace เนี่ยจะไปช่วยเสริมตรงที่ว่าในขณะที่เกษตรกรยังไม่ได้มาตรฐานอะไรเลยเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยสินค้าหรือวัตถุดิบนั้นเนี่ยสามารถตรวจสอบย้อนกลับที่มาที่ไปได้ครับ
ค่ะก็เลยเป็นความร่วมมือกันนะคะตอนนี้ในส่วนของหน่วยตรวจสอบย้อนกลับสินค้าเกษตรคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะหรือว่า Actrace ที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยเรามีเครือข่ายหลายกลุ่มด้วยกันไหมคะแล้วก็กลุ่มสมาพันธ์เกษตรกรรมยั่งยืนเชียงใหม่นี่เขามีกลุ่มเครือข่ายกันเยอะไหมแล้วก็เขาตั้งอยู่ที่จุดไหนอย่างไรคะที่เราสามารถจะเข้าไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันได้เผื่อเกษตรกรท่านอื่นสนใจอะค่ะอาจารย์ค่ะ
จริงๆนะครับตัวสมาพันธ์ถ้าติดต่อง่ายสุดนะครับเราเข้าไปที่ Facebook เลยนะครับ
ค่ะ
เพจของ พิมพ์ชื่อเพจเลยว่าสมาพันธ์เกษตรกรรมยั่งยืนเชียงใหม่นะครับก็จะมีตัวแทนเครือข่ายเนี่ยอยู่ทุกอำเภอนะครับซึ่งเป้าหมายปีนี้เขาตั้งใจว่า จะมีการรับรองในเดือนมีนาคม 2565 โดยที่จะให้แต่ละอำเภอในจังหวัดเชียงใหม่นะครับลองคัดเลือก แปลงนะครับที่พร้อมที่จะเข้ามาเป็นแปลงอินทรีย์เนี่ยอำเภอละ25แปลงนะครับก็จะตกอยู่625แปลงทั้งจังหวัดเชียงใหม่ใน ในปีในเดือนมีนา 2565 นะครับถ้าใครสนใจนะครับสามารถ ทักไปที่เพจของสมาพันธ์นะครับแต่ว่าจริงๆทักมาทาง a c t r a c e ก็ได้นะครับเพราะว่าตัว a c t r a c e เองเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของคณะกรรมการรับรองแปลงเกษตรอินทรีย์อำเภอเมืองนะครับเราก็พยายามที่จะช่วยส่งเสริมเกษตรกรที่คิดว่าตัวเองพร้อมและมีความมั่นใจพอจะปรับเปลี่ยนไปสู่เกษตรอินทรีย์ ครับ
ค่ะเงื่อนไขยุ่งยากไหมคะเผื่อเกษตรกร รายย่อยท่านอื่นอยากจะได้รับการรับรองหรือว่าเข้าร่วมโครงการตรวจสอบย้อนกลับอย่างน้อยก็จะได้มั่นใจได้นะว่าสินค้าตัวเอง มีความปลอดภัยแล้วก็มีการรับรองมาตรฐานจากหน่วยตรวจสอบย้อนกลับคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เราอะค่ะอาจารย์คะ
ครับถ้าถามว่าการแต่ผมเอาทีละอันนะครับถ้าต้องการจะรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์นะครับเกษตรกรต้องถามตัวเองก่อนว่าพร้อมที่จะไม่ใช้สารเคมีนะครับรวมไปถึงปุ๋ยเคมีนะครับถ้าเกษตรกรคิดว่าตัวเองพร้อมตรงจุดนี้นะครับก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกของสมาพันธ์ได้เลย
ค่ะ
นะครับเราก็สามารถติดต่อไปที่สมาพันธ์ก็จะมีทางพี่เลี้ยงนะครับเขาให้คำแนะนำนะครับแต่ว่าถ้าเกษตรกรที่ยังไม่พร้อมจะปรับตัวไปยังอินทรีย์เนี่ยเราก็อาจจะยังเริ่มตั้งต้นก่อนที่จะขอมาตรฐานอาจจะเป็นมาตรฐาน
ค่ะ
GAP นะครับ
ค่ะ
ก็สามารถมาสมัครใช้งานของระบบตรวจสอบย้อนกลับสินค้าเกษตรได้นะครับก็จะมีผมนี่แหละครับก็
ค่ะ
จะอธิบายขั้นตอนในการบันทึกข้อมูลนะครับแล้วก็ หลังจากที่เกษตรกรบันทึกข้อมูลจนครบและมีผลิตภัณฑ์นะครับก็จะสามารถส่งมาตรวจสอบที่คณะเกษตรได้นะครับก็ ปีที่แล้วนะครับเราก็จะมีแต่กลุ่มพืชนะครับแต่ปีนี้ ทางห้องปฏิบัติการกลางคณะเกษตรเองเนี่ยก็มีการใช้ชุดเทสคิทสำหรับตรวจในกลุ่มของเนื้อสัตว์หรือว่านมนะครับอย่างที่เราจะเคยได้ยิน เขามีการส่งเสริมเป็นไก่หลังบ้านนะครับไก่ประมาณสัก100ตัวหรือว่าเป็นไก่ไข่สัก200ตัวเนี่ยซึ่งบางทีเกษตรกรเนี่ยจะขอรับรองจากปศุสัตว์เนี่ยจำนวนมันน้อยเกินนะครับแต่ก็อยากจะผลิตขายในเฉพาะชุมชนหรือว่าอาจจะต่อยอดนิดหน่อยๆอะไรเงี้ยก็สามารถเข้าสู่ระบบที่เรามีการพัฒนาการบันทึกแล้วแล้วก็ส่งตัวอย่างมาตรวจได้ที่คณะเกษตรนะครับก็ราคาไม่แพงครับจะอยู่ที่ตัวอย่างละ400 บาทนะครับไม่ว่าจะเป็น เนื้อสัตว์ไข่ไก่แล้วตอนนี้เราก็สามารถตรวจน้ำนมได้ด้วยสิ่งที่เราตรวจหลักๆก็คือจะเป็นการใช้ยาปฏิชีวนะในสัตว์ครับ
ค่ะ อ๋อตรวจสอบหมดเลยนะคะมีความปลอดภัยไหมอะไรเงี้ยนะคะถ้าผ่านนี้จะมีการรับรองอะไรยังไงบ้างคะอาจารย์คะช่วงท้าย
ครับ ครับ ในปีนี้มันจะเป็นลักษณะของเกษตรกร รับรองตัวเองด้วยระบบการบันทึกนะครับเนื่องจากคณะเกษตรเนี่ย
ค่ะ
ทางทีมงานทาง จะบอกว่าทางคณะกรรมการตรวจสอบย้อนกลับเนี่ยได้มีการร่างมาตรฐานนะครับเพื่อที่เราอยากจะให้เกิดเป็นมาตรฐานรับรองกระบวนการผลิตที่ปลอดภัย นะครับตอนนี้อยู่ในระหว่างการร่างมาตรฐานและการตรวจพิจารณาซึ่งเกษตรกร
ค่ะ อืม
หลังจากที่ถ้าสนใจในการขอรับมาตรฐานตัวนี้นะครับที่เราวางกำหนดเกณฑ์ไว้เนี่ยคือมีการกรอกบันทึกข้อมูลอย่างสม่ำเสมอนะครับแล้วก็จะมีการ
ค่ะ
ส่งตัวอย่างมาตรวจแล้ว อาจจะมีทางทีมหน่วยตรวจสอบย้อนกลับเนี่ยลงไปสุ่มเก็บตัวอย่างในพื้นที่อีกครั้งหนึ่งว่ากระบวนการที่ได้บันทึกมาเนี่ยเป็นการกระทำบันทึกของจริงที่เกษตรกรทำอยู่สอดคล้องกับสิ่งที่บันทึกแล้วก็เราก็จะมีการรับรองเป็นรายวัตถุดิบอย่างเช่นไก่ไข่ ชุดนี้ของเกษตรกรรายนี้มีกระบวนการผลิตที่ปลอดภัยนะครับทางคณะเกษตรจริงๆเราไม่ได้มุ่งเน้นที่เกษตรอินทรีย์นะครับเรามุ่งเน้นที่
ค่ะ
วัตถุดิบที่ปลอดภัยนะครับแต่ว่าถ้าเกษตรกรที่คนไหนที่มีศักยภาพพอที่จะพัฒนาต่อยอดไปทางอื่นได้เนี่ยทางคณะก็ยินดีที่จะส่งเสริมให้คำแนะนำในการพัฒนาสู่มาตรฐานที่สูงขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะเสียดายเวลาเราหมดลงแล้วล่ะค่ะอาจารย์คะสามารถจะเกษตรกรสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการหน่วยตรวจสอบย้อนกลับสินค้าเกษตรคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่ติดต่อท่านอาจารย์กรกฎมาลัยวันได้ช่องทางไหนบ้างคะช่วงท้ายค่ะ
ช่วงท้ายนั้นก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรผมนะครับ เดี๋ยวนิดนึงนะครับ081นะครับ7240373หรือว่าทักมาทางเพจ Facebook นะครับ @testcmu นะครับ
ค่ะ
ทางเราก็จะติดต่อกลับไปโดยเร็วที่สุดนะครับ
ค่ะ
สามารถสอบถามได้หลายเรื่องนะครับเพราะว่าในเพจของเราเองเนี่ยเราก็จะพยายามลงกิจกรรมหรือว่าสถานการณ์เกี่ยวกับการตรวจสอบย้อนกลับที่เป็นเรื่องอย่างนี้ค่อนข้างจะอัปเดตพอสมควรเนี่ยให้ทางคนที่สนใจได้รับรู้กันครับ
ค่ะ ค่ะเบอร์โทรศัพท์ท่านอาจารย์กรกฎมาลัยวันนะคะ เจ้าหน้าที่ท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์เกษตรประจำโครงการตรวจสอบย้อนกลับสินค้าเกษตรคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ 0817240373 0817240373 ก็มีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ดารุณีนาพรมคณบดีคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ดูแลอยู่วันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ รายการห้องสนทนามก.ขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรับชมขอบคุณท่านอาจารย์กรกฎมาลัยวันแสงเทียนเนียมทรัพย์รับหน้าที่ดำเนินรายการคุณพิสันเนียมทรัพย์ควบคุมเสียงทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่พร้อมเครือข่ายทั้ง4ภูมิภาคนำช่วงนี้จากท่านฟังไปก่อนพบกันได้วันอังคารและพฤหัสบดี 13:05 น.ถึง 13:30 น.วิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตร4ภูมิภาคพร้อมกันทั่วประเทศออนไลน์ทั่วโลกขอบคุณและสวัสดีค่ะอาจารย์กรกฎค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ